JK โนนำเสนอบ้านให้ชมนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว อยู่ใกล้สวนพระเทพนะคะ อยู่ในโครงการบ้านอุดมทรัพย์รีโนเวทใหม่นะคะ พื้นที่ขนาด 65 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอนค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น 3 ห้องนอนได้นะคะ 1 ห้องน้ำและ 4 ที่จอดรถค่ะ ราคา 1,690,000 บาทนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ ภายในบ้านก็กว้างขวาง ด้านนอกก็ยังมีพื้นที่ให้นั่งเล่นอีกด้วยนะคะ อยู่ใกล้สวนพระเทพหนองระเวียง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ใกล้วิทยาลัยราชมงคลอีสาน อยู่ใกล้โครงการอยู่สบาย 9.11 อยู่ใกล้ตลาด OM Night อยู่ใกล้โรงเรียนสารสาทน์หัวทะเลนะคะ 1,690,000 บาทค่ะ บ้านมือสองรีโนเวทแล้วนะคะ สภาพเหมือนใหม่พร้อมเข้าพักได้เลย ทำเลดีค่ะ สภาพแวดล้อมดีเหมาะแก่การอยู่อาศัยและปล่อยเช่านะคะ สนใจโทรคุยสอบถามนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการขอคำปรึกษาต้องการพายื่นกู้ ติดต่อทักเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ